สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาสรุปตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือก และเปิดเงื่อนไขการเข้ารอบของนักตบสาวไทย หลังเมื่อคืนตบเอาชนะสโลวาเนียไปได้ 3-0 เซต สรุปผลการแข่งขันของกลุ่ม C ซึ่งเป็นกลุ่มของไทยเมื่อคืนโคลัมเบียเอาชนะเกาหลีใต้ไป 3-2 เซต ไทยชนะสโลวาเนียไป 3-0 เซต โปแลนด์ชนะเยอรมันไป 3-2 เซต และอิตาลีแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาไป 1-3 เซต สรุปตารางคะแนนของแต่ละกลุ่ม ซึ่งจะเอาที่ 1 และที่ 2 ของแต่ละกลุ่ม ผ่านไปเล่นโอลิมปิกรอบสุดท้ายทันที กลุ่ม A ที่ 1 เซอร์เบีย ที่ 2 เนเธอร์แลนด์ ที่ 3 โดมินิกัน ที่ 4 จีน ที่ 5 แคนาดา ที่ 6 เช็ก ที่ 7 ยูเครน และที่ 8 เม็กซิโก กลุ่ม B ที่ 1 ญี่ปุ่น ที่ 2 ตุรกี ที่ 3 บราซิล ที่ 4 เบลเยียม ที่ 5 เปอร์โตริโก ที่ 6 อาร์เจนตินา ที่ 7 บัลแกเรีย และที่ 8 เปรู กลุ่ม C ที่ 1 สหรัฐอเมริกา ที่ 2 อิตาลี ที่ 3 โปแลนด์ ที่ 4 เยอรมัน ที่ 5 ไทย ที่ 6 โคลัมเบีย ที่ 7 เกาหลีใต้ และที่ 8 สโลเวเนีย ซึ่งจะเอาที่ 1 และที่ 2 ของแต่ละกลุ่มรวมเป็น 6 ทีม ผ่านเข้ารอบสุดท้ายโอลิมปิกทันที ซึ่งแต่ละกลุ่มแข่งไปแล้ว 5 นัด เหลือทีมละ 2 นัด ซึ่งไทยชนะ 2 แพ้ 3 มี 5 คะแนน และรอบต่อไปจะคัดเอาอีก 5 ทีม เพื่อเข้าไปเล่นโอลิมปิกรอบสุดท้าย และอีกโควต้าอีก 1 ทีมเป็นแชมป์ทวีปแอฟริกา เปิดเงื่อนไขของนักตบสาวไทยในการคว้าตั๋วโอลิมปิกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ทีมชาติไทยต้องเก็บคะแนนสะสมให้ไปรั้งอันดับที่ 12 ของโลกให้ได้ เพื่อจะได้ไปเล่นรอบต่อไป หากนักตบสาวไทยต้องการอยู่ในเส้นทางลุ้นตั๋วโอลิมปิก ต้องทำคะแนนแซงเยอรมันให้ได้ ซึ่งปัจจุบันเยอรมันรั้งอันดับที่ 12 ของโลก ซึ่งโปรแกรม 2 นัดที่เหลือของนักตบสาวไทย พบกับเกาหลีใต้และโคลัมเบีย ซึ่งมีโอกาสสูงมากที่นักตบสาวไทยจะชนะ หากเอาชนะได้ทั้ง 2 นัด คะแนนสะสมก็อาจจะแซงเยอรมันได้ ส่วนโปรแกรม 2 นัดที่เหลือของเยอรมัน ต้องเจอกับสหรัฐอเมริกาและอิตาลี ซึ่งมีโอกาสสูงมากที่จะแพ้ หลังจากที่ไทยเอาชนะสโลวาเนียเมื่อคืน คะแนนสะสมบวกที่ 5.13 คะแนน คะแนนรวมอยู่ที่ 214.84 คะแนน รั้งอันดับที่ 13 ของโลก ส่วนเยอรมันอันดับที่ 12 ของโลก คะแนนสะสมอยู่ที่ 233.10 คะแนน โปรแกรม 2 นัดสุดท้ายของเยอรมัน ต้องเจอกับสหรัฐอเมริกาและอิตาลี หากแพ้มีโอกาสสูงมากที่คะแนนจะติดลบ หากไทยต้องการยังอยู่ในเส้นทางลุ้นตั๋วโอลิมปิก ต้องทำคะแนนสะสมให้ไปรั้งอันดับที่ 12 ของโลกให้ได้ หากไทยทำคะแนนแซงเยอรมันไปรั้งอันดับที่ 12 ของโลกได้ จะได้ไปเล่นรอบต่อไปคือคัดเอา 5 ทีมลุ้นตั๋วโอลิมปิก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ